ขายอะไรนะ
10 บาท
10 บาทขายอะไรอ่ะ
หาตุ๊กตาม
ส้มตำใส่อะไรบ้าง
ตาปาก ตาปาก
ใส่อะไรนะ
ตาปาก
ไม่รู้อ่ะแปลไม่ออก เอาตำไทยหนึ่งครก
อากากา เจกา
ทำไมเสร็จไวจังเลยอ่ะแม่ค้าอะไรเนี่ยทำไมขายตำเร็วจังเลย
ตาตาอะไร ตากา อาตาตากา
มาเสิร์ฟหน่อย อ้าวหมดแล้ว
ยา
แม่ค้าอะไรเนี่ย
โอ้แม่กู โอ้แม่กู โอ้แม่กอ
เด็ดดอกไม้ยายเจ้าหมดแล้ว
น้องยาละ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เกิดใหม่ <laughs>
จุ๊บตามไหน จุ๊บตามจุ๊บตาม
ส้มตำจ้า
จุ๊บตามนะจุ๊บตาม แล้วก็จุ๊บตาม
มาซื้อเยอะๆหน่อย
ครับ โอเคครับครับ อะไรก็อะไร
<laughs> แม่ค้าหงายหลังเหรอ
น่ารัก
<laughs>
น่ารักเลย
แม่ค้าหงายหลังเหรอ
น่ารักเลย
<laughs>
ครับ เจอครับ
อร่อยไหมอ่ะ
อะไรกะ อามาค่ะ
อร่อยมากเลยเหรอ มาเสิร์ฟพี่เค้กเลย
เจอครับ
นี่หรอเท่าไหร่เนี่ย
จิมา
10 บาทเหรอ
อามา
กินก่อนงำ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 อุ๊ยอร่อยจริงๆด้วยอ่ะคืนจานก่อนเดี๋ยวจกเงินให้ จุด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 อ่ะ อ่ะ10 บาท
จิมา
โอเค โอเค
อันนี้ค่ะ
อร่อยมากเลยแม่กะ เอาเวลาแม่ค้าไปล้างถ้วยเลย
ไปรักช่วย ไปรักช่วยกันละมัง ไปรักช่วย ไปรักใหญ่ ไปรักใหญ่กะ
เออล้างล้างล้าง
แต่ อุ้ยน้ำเบิดแล้ว
เออ ล้างงั้นแหละล้างทิพย์แหละล้างเปล่าๆแหละ จุดจุดจุด เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เอ้า
เอาตำ สั่งอีกหนึ่งตำ เอาตำ
กับ อาเกกับ
ทำไมแม่ค้าไม่ใส่รองเท้าล่ะ ไปใส่รองเท้าจอดเร็ว
อันเดี๋ยวปักจิก
ใส่รองเท้าก่อนนะ พี่เค้กเอาตำไทยเอ้ยไม่ใช่เอาตำปูปลาร้าหนึ่งครก
โอเคกะ หนูกุ๊กเหรอ
โอ้จ้า
ขอหนูคุก เก่งหนูกุ๊ก
เอาเผ็ดเผ็ดนะ
แต่ละ โอเค ไปละเช็ด
นี่ ตะหลิวอยู่นี่ตะหลิว ตะหลิว
กับ
จาน
ที่จะหาแน่
เอาทำไมอ่ะทำไมไม่ตำเองล่ะ
จะหาแน่ดาดาจะไม่เป็น
อ้าวทำไมถึงตำว่าเป็นล่ะ
เอาจำ
แล้วเราจะไปไหนละ
ดาดาจะไปแล้ว
อ๋อบายบายแล้วเหรอ เจอกันใหม่ แม่ค้าจะไปไหนแล้วแม่ค้าจะไปเช็ดขี้มูกยังเนี่ย <laughs> บายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ